บ้านเนี้ยนะครับเจ้าของบ้านจะขายในราคา สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
ครับ
จากเดิมนะโครงการที่ตั้งไว้
ที่โครงการขาย
ยี่สิบสี่ ล้านบาท
อืม
ลดไป สี่ล้านห้าแสนบาท
อื้อฮือ
คุ้มไหมกับคนที่จะมาซื้อกับองศาร้อยองศาที่เป็นทำเลทองโกลเด้นพอยต์ทั้งสองที่
บ้านหลังนี้จะส่งเสริมให้กิจการของคุณเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงยาวนาน ฉะนั้นใครที่เป็นผู้โชคดีที่ซื้อบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมมาดูให้อีกทีหนึ่ง
โอ้โหอาจารย์บ้านหัวมุม เจ็ดสิบห้า ตารางวาแล้วแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
ดูร่มรื่นดีนะครับ
เนาะเข้ามาตอนแรกครับนึกว่าบ้านประกาศขายน่าจะทึมๆอึมครึมอะไรเงี้ย
ไม่มีคนอยู่รกร้างนะครับ
ใช่ไม่มีคนนึกว่าไม่มีคนอยู่แล้วจะรกร้าง
ครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครไม่เชื่อกูเชื่อ อี พี นี้นะครับตามคำเรียกร้องของแฟนเพจที่อยากพูดถึงเรื่องเลขศาสตร์อยากพูดถึงเรื่องชัยภูมิมงคล
ใช่ครับ
ที่อาจารย์เคยทำแล้วคนสนใจมาก
ใช่
วันนี้ตามคำเรียกร้องบุกมาบ้านหลังหนึ่งของแฟนเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อที่ต้องการจะขายในราคา สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
ครับ
บ้านหัวมุมด้วย
อันดับแรกเลย บ้านเลขที่นี่นะฮะ แปดแปดเก้าทับเก้าสามใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับครับ
พอเรามาบวกด้วยเลขศาสตร์เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าบางคนก็ถามว่าตัวเลขมันเป็นตัวเลขเดิม
ครับ
คือส่วนใหญ่ก็ใช้ แปดแปดเก้า น่าจะหลายหลังอยู่แต่ทับ
ครับ
เก้าสาม สิ่งที่น่าสังเกตนะครับ คือ เก้า กับ สาม เนี่ย
ครับ
รวมกันมันคือเลข สิบสอง
อ่า
สิบสอง นี่หมายความว่ามันซื้อกันซื้อแล้วไม่ได้อยู่
อ่าโห
ซื้อแล้วไม่ได้อยู่
อ่า
ซื้อแล้วมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือ อยู่ดีๆก็ตัดสินใจไม่อยู่ละ
อ่า
ประกาศขายเลยดีกว่า
ครับ
ที่สำคัญนะครับ แปดแปดเก้า มารวมในเลข ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้า มันเป็นเลขคู่ศัตรูที่พูดถึงการซื้อแบบเร็วๆ ซื้อแบบมึนๆงงๆ
อืม อืม
มีหนำซ้ำยังทับด้วย เก้าสามซึ่งเป็นเลขราหูอีกก็แสดงว่าตั้งแต่ก่อนซื้อนี่ก็ไม่มั่นใจจะซื้องงๆมึนๆ
เก้าสาม ครับ ครับ ครับ
พอซื้อมาปุ๊บเนี่ย พอจะอยู่ก็ไม่ได้อยู่ และก็เริ่มมีความรู้สึกแบก แบกรับภาระ เพราะราหูพูดถึงการอมกันแบกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่บ้านเลขที่หลังหลังนี้นะครับ เพื่อเมื่อบวกด้วยตัวเลขศาสตร์นะครับ มันรวมกันแล้วเนี่ยมันได้ผลค่อนข้างดีนะครับ ก็อย่างเช่น สอง แปด แปด เก้า เท่ากับ ยี่สิบห้า คือ เจ็ด
ครับ
เจ็ด คือดาวเสาร์นะ
ครับ
พอ เก้า บวก สาม เนี่ยมันเป็น สิบสอง
ครับ
ก็คือ สิบสอง หนึ่ง บวก สอง ก็คือ สาม
ครับ
เจ็ด บวก สาม คือเลข สิบ
ครับ
สิบ เนี่ยโดย โดย โดยกับตำราของพรหมยานเนี่ยเขาเรียกไพ่ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ โห
ฉะนั้นคนที่อยู่บ้านหลังนี้จะบอกเลยนะครับว่าหรือคนที่ซื้อบ้านหลังนี้หนึ่งต้องเป็นเจ้าสัวนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
อืม
สองต้องมีความเกี่ยวพันกับธุรกิจต่างประเทศ หรือเกี่ยวพันกับพวกข้าราชการระดับสูงนักการเมือง
ครับ
นะครับ เกี่ยวพันในเรื่องการทำธุรกิจค้าขาย จึงมีความร่ำรวยแบบนี้
อ่า
สามบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคนที่ซื้อหลังนี้ก็จะดึงกระแสคนเหล่านี้เข้ามา
อืม
หนึ่งข้าราชการนักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการระดับสูงสองนักธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสำเร็จแล้วต้องการซื้อเก็บซื้อ
อืมอืม ครับ
สำหรับเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือการลงทุนเบื้องต้น
ครับ ครับ
สามคนที่เรียกว่าเศรษฐีใหม่ไฟแรง
อืม
ก็มีโอกาสจะซื้อบ้านหลังนี้ได้
อืม
นะครับ
อ่ะครับถามอาจารย์แทนคนที่เผื่อแฟนเพจเราจะสนใจ ตกท้าวเวสสุวรรณเนี่ยใครมาอยู่เนี่ยจะส่งเสริมให้รวยขึ้นใช่ไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณพูดถึงเรื่องของธนบดีแห่งทรัพย์สินคนที่เข้ามาอยู่ต้องมีความหนึ่งดวงต้องแข็งทำธุรกิจทำธุรกิจแล้วมีความมั่นคงยาวนาน
อืม ครับ
ตัวบ้านเลขที่เนี่ยต้องบอกว่าคนที่อยู่เนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นในการสร้างผลงานสร้างธุรกิจสร้างการเงินที่ค่อนข้างยาวนานเลย
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการที่จะอยู่บ้านที่ส่งเสริมคุณในเรื่องดวงทำให้คุณมั่นคงมั่งคั่งเนี่ยบ้านหลังนี้เลขเลขค่อนข้างดี
โห
ในแง่ของความร่ำรวยนะ
ฮะ
แต่มันก็มีเลขแฝงเหมือนกันก็คือที่บอกเลขสิบสอง
อ่า ครับ
ดังนั้นคนที่อยู่บ้านหลังนี้ได้อันดับแรกวันอ่อนๆน่าจะไม่ใช่ละหมายถึงคนที่เป็นเจ้าของนะ
อืม วันจันทร์วันศุกร์นี่น่าจะไม่ใช่
วันจันทร์วันอาทิตย์ไม่ใช่ละ
อ่า
มันอาจจะต้องเป็นวันอังคารวันเสาร์หรือเกิดวันที่เป็นตัวเลขที่ดีๆส่งผลดีกับชีวิตเขาโดยเฉพาะเลขสิบ
ครับ ครับ
เลขสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลขแข็งๆนะครับ
ครับฮะ อ่ะ เอาความรู้สึกสัมผัสพิเศษอาจารย์ แวบแรกที่เหยียบเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
คือแว็บแรกที่ที่เหยียบเขาที่เข้ามาที่บ้านหลังนี้ก็จะเข้าใจเลยว่าคนที่ซื้อเหมือนเดิมอ่ะซื้อด้วยความรู้สึกงงๆแล้วก็เหมือนคิดจะอยู่แต่สุดท้ายแล้วไม่เห็นอะไรปัจจัยอะไรบางอย่างทำให้ตัดสินใจกระทันแล้วไม่อยู่แล้วก็ประกาศขาย
ครับ ครับ
มุมหนึ่งก็ยังมีความเสียดายอยู่
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาเชื่อไหมครับพยายามขายเท่าไหร่ก็ตามก็ขายไม่ได้
ครับ
เพราะด้วยตัวเลขตัวนี้มันต้องไปดูจุดที่มันเป็นจุดเปิด
อ่า
สังเกตบ้านคุณบอยได้ไหม
ครับ
มันมีเลขสิบสองแฝงเหมือนกันเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างให้บ้านหลังนี้เปิดมันก็จะค่อนข้างขายยาก
อ่า แสดงว่าเจ้าของถ้าอยากจะขายได้ ถ้าอยากจะปะ อยากจะสมพงษ์กับคนที่จะซื้อเนี่ย ต้องทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อเปิดให้ขายได้
ใช่ครับ
อืม
อาจจะเป็นการไหว้เจ้าที่อะไรต่างๆเดี๋ยวแนะนำหลังคลิปก็ได้
ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราดูอย่างนี้ดีไหมครับ อาจารย์แบ่งออกเป็นสองก็คือดูภายนอกรอบบ้านก่อน
ครับ
ดูชัยภูมิมงคลแล้วก็ค่อยดูข้างใน อ่ะ อันนี้อาจารย์ดูอะไรอยู่ครับ
ผมดูทิศของบ้านนะครับที่เป็นจุดที่เป็นจุดกลางของบ้านว่าบ้านหลังเนี้ยตอนนี้อยู่ทิศอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับกึ่งๆนะฮะมันไม่ไม่เชิงออกเป็นทางทิศมันจะเป็นออกทางทิศตะวันนะฮะมันคือทิศตะวันออกมันจะอยู่ประมาณโน้นนะฮะตะวันออกนะครับมันจะออกเป็นทิศค่อนข้างนะครับไปทางทิศเหนือนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับอ่าทิศเหนือจริงด้วยนะครับที่มุมประมาณสักสามสิบหกองศา
ครับ ครับ
อันนี้ประเด็นคือพอบ้านทิศเหนือเนี่ย <laughs> คนที่อยู่บ้านหลังนี้ก็ต้องบอกว่าที่บอกคำว่าเหนือก็คือคนที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าอันดับแรกที่ผมพูดเลยอ่ะคือบ้านหลังนี้คือมันมีเงินเย็นๆแล้วก็เงินร้อนๆผสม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 ปนเปกันฮะมันก็เลยซื้อกันแบบงงๆมึนๆ
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าจากทิศที่จับได้ก็ถือว่าเป็นทิศที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับการอยู่อาศัย
ครับ ครับ
ใครอยู่ที่นี่ก็จะประสบความสำเร็จเหนือและยิ่งใหญ่พอสมควร
อืม
ในหน้าที่การงานที่ทำอยู่
ครับ
ถือว่าทิศแรกก็ผ่านนะครับ
ผ่าน
ใช่
อ้าว ทิศผ่านแล้วนะครับ บ้านเลขที่ผ่าน ใครอยู่จะเป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ จะส่งเสริมเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งทางหน้าที่การงาน แล้วก็ทรัพย์สินเงินทอง
ใช่ครับ
ทิศใครอยู่ก็มั่งคั่งอ่ะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญอาจารย์ดูชัยภูมิด้านนอกก่อน
ครับ
อาจารย์ครับตามหลักชัยภูมิมงคลเนี่ยคำว่าหน้าบ้านคือต้องหน้าประตูใหญ่ประตูรั้วเหล็กหรือว่าต้องหน้าประตูทางเข้าบ้านจริงๆ
ทางเข้าบ้านจริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นองศาที่สำคัญและบ่งบอกเรื่องของเจ้าของที่ซื้อบ้านหรือเจ้าของที่อยู่ในบ้านก็คือประตูสำคัญคือประตูหลักตรงนี้
ครับ ครับ ต้องคือประตูเข้าตัวบ้านโอเคเคลียร์เคลียร์นะครับประตูบ้านหลักๆคือประตูเข้าตัวบ้านโอเคครับ
ประตูเข้าตัวบ้านประตูใหญ่นะครับ ใช่ คราวนี้จากองศาที่เราเห็นนะฮะ
ครับ
องศาที่เราเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณตกกับเหนือมันคล่อมกันอยู่นะฮะ
ครับ
องศาที่สามศูนย์หนึ่ง
ครับ
องศาที่สามศูนย์หนึ่งมีความสำคัญมากว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะเลขสามเนี่ยมันเป็นเลขของการมีสินทรัพย์หรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอยู่สามหลังที่กำลังจะขายอยู่
จริงจริงไหมครับพี่
จริงค่ะ จริงค่ะ
ตอนนี้มีบ้านจะขายอยู่กี่หลังครับ
สามหลังค่ะกำลังดำเนินการ
โอ้
ศูนย์เนี่ยมันพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันติดขัดอยู่นะครับ
อ่า
เลขหนึ่งมันหมายถึงอีกหลังหนึ่งที่เขากำลังเริ่มที่จะ ทำเรื่องขายซื้อจะขายเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นเบื้องต้นนะครับสามหลังแรกที่มีโอกาสทำทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมขายเลยคือก็คือสามหลังที่เขามีอยู่ก็พร้อมที่จะขายอีกหลังหนึ่งก็จะตามกันมาติดๆแต่อาจจะนู่นนะครับประมาณสักกลางเดือน
อืม
ตุลาเอ้ยไม่โทษทีนะมิถุนายนนะครับค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของหลังที่สี่ นะครับ
อืม
ดังนั้นถามว่าด้วยองศาแบบนี้ก็ยังยืนยันว่าบ้านหลังเนี้ย กราฟจะเห็นว่าหนึ่ง สองที่บอกเป็นเลขราหูใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วก็ เก้าใช่ไหมฮะเก้ากับสามใช่ไหมฮะเท่ากับหนึ่ง
ครับ ครับ
สองก็คือสิบสองก็เป็นเลขสาม
ครับ ครับ ครับ
มาวนยังวนเวียนอยู่เลขสามเห็นไหม
เลขสามเออแปลก
ก็จะย้ำว่าบ้านหลังนี้ซื้อด้วยความมึนๆงงๆ
จริงไหมครับ <laughs> อีกคำถามหนึ่งที่กราฟเชื่อว่า
ครับ
หลายคนที่ซื้อบ้านหรือว่าที่มีบ้านแล้วอยากจะทราบ
อืม
นั่นก็คือบ้านหัวมุมหรือบ้านหัวโค้งเอาส่วนตัวกราฟก่อนนะ
ครับ อืม
กราฟชอบ
ครับ
เพราะว่ามันหาง่าย
แต่มันมีคอมเมนต์อะไรฮะ
มันมีคอมเมนต์ว่าหัวโค้งรับพลังไม่ดีหัวโค้งจะเจอสิ่งที่ไม่ดีกระแสไม่ดีวิ่งมาจะเจอก่อน
มันต้องดูว่าโค้งแล้วมันชนเข้าบ้านไหมด้วยพลังถ้าโค้งอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรชนเข้าบ้านอ้อมไป
อ่าครับ ตอนนี้มันโค้งอย่างนี้เนาะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าโค้งแล้วมันมาชนประตูบ้านชน
ครับ ครับ
ผนังบ้านชนกำแพงบ้านอันนี้มีปัญหา
อืม
นะครับฉะนั้นต้องดูด้วยครับบางทีความการเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยมันต้องดูว่ามันฮวงจุ้ยตรงนั้นหรือว่าพื้นที่ชัยภูมิมงคลตรงนั้นอ่ะถึงจะเป็นหัวโค้งก็จริงแต่ว่ามีอะไรที่มันพาดพิงเกี่ยวข้องกับหัวโค้งที่ไปพุ่งชนตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
เมื่อพุ่งชนแล้วพลังมันเสียหรือพลังดี
ครับ
นะครับ
แสดงว่าบ้านหัวโค้งตรงนี้ที่เป็นหัวโค้งที่ slope แบบนี้คือดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
โอเค
ดีจากจุดไหนครับจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับผมจะให้ดูในเรื่องเข็มทิศนะครับเข็มทิศตรงนี้คือทิศตะวันออกนะครับ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเห็นนะฮะเห็นไหมเก้าสิบเก้า
โหฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณจุดเนี้ย
ครับ ครับ
บ้านหลังนี้นะครับถ้ามุมหัวโค้งเนี่ยเห็นไหม โค้งพอดีเลยนะครับมันอยู่ที่เก้าสิบเก้ากับหนึ่งร้อยนะซึ่งเป็นเลขที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด
ครับ ครับ อืม
เป็นเลขให้ค่าสูงสุดฉะนั้นมุมเนี้ยต้องตั้งศาลพระภูมิ
จัน กำลังจะบอกเพราะว่า
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พอพอมาตั้งพอมายืนตรงนี้ก็รู้สึกว่าโหตรงนี้เหมาะกับการตั้งศาลมาก
ดังนั้นนะครับถ้าคุณพี่อยากให้ขายที่บ้านหลังนี้ได้นะครับ
ครับ
อันนี้ห้องนอนใหญ่หรือเปล่าครับ อ่านะผมจะรู้ทันทีเลย
ครับ
เพราะจุดถ้ามันองศาร้อยปุ๊บมันจะพุ่งไปหา ทิศที่เจ้าของบ้านอยู่ประจำ
อืมครับ
ดังนั้นที่เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นห้องนอนใหญ่ทันที
ซึ่งถูกใช่ไหมครับ
ซึ่งถูกโฉลก
ถูกต้องมาก
ดังนั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าถ้าบ้านหลังนี้หนึ่งจะตั้งห้องพระหรือจะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
สองจะขายที่ขายทางได้ไปตั้งจุดศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่นู่นเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามา
คือ อาจจะตั้งห้องพระ
ออกจะตั้งพระพิฆเนศตั้งอะไรตั้งพระพุทธรูปเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งแต่ถ้าจะแนะนำนะหาเทวรูปที่เป็นรูปของท้าวเวสสุวรรณ
โต๊ะหมู่บูชา ครับ ครับ ครับ
มาวางจุดหนึ่งร้อยแล้วหันทางทิศตะวันออกจะ
หันหน้าท่านออก
หันทิศตะวันออกเดี๋ยวผมบอกทิศอีกทีหนึ่งก็จะทำให้บ้านหลังนี้ขายได้เร็วขึ้น
ครับ ครับ
<laughs> โอ้ที่แรงที่แรงที่แรง
<laughs> โอ้ของแรงที่แรงฮะอ่ะงั้นเราไปดูข้างในกันไหมครับ
<laughs> ได้ครับ
โอเคครับ อาจารย์เชิญครับ
ครับค่ะ
อาจารย์เข้ามาแล้วมันโปร่งอ่ะ
ใช่ครับ
ลมมันตี
ใช่ครับ
มันอยู่แล้วสบายเนื้อสบายตัวเนาะ
ก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีอากาศถ่ายเท
หรือว่าบ้านหลังนี้จะเป็นของกราฟ
ไม่แน่นะ
<laughs> ชอบอ่ะจริงๆเข้ามาแล้วรู้สึกชอบ
สิ่งที่เรียกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคือทิศทางของลมและน้ำแต่ในชัยภูมิมงคลต้องบอกว่าเราก็ดูเรื่องของทิศทางที่เกี่ยวข้องกับลม
ครับ ครับ
ชัยภูมิที่เป็นมงคล
ครับ
เมื่อเข้ามาแล้วขนาดไม่มีแดดแล้วก็ไม่ติดแอร์บ้านหลังนี้ก็ถือว่ามีลมที่ค่อนข้างดีเหมือนกันอากาศถ่ายเทดังนั้นถือว่าโดยพื้นฐานของบ้านถือว่าดีในในในส่วนของหลักของชัยภูมิมงคล
ครับ
นะครับ
แอบถามเมื่อกี้ก่อนเข้ามาเห็นอาจารย์เอามือแตะพื้นดินแล้วก็เอามาใส่ศีรษะนี่คือ
มันเป็นเรื่องของการ
เพื่ออะไรครับ
ท่องคาถาในเรื่องหัวใจพระแม่ธรณี
อ๋อ
เพื่อให้ฝาก บารมีของพระองค์ท่านเนี่ย คุ้มครองให้ผมเนี่ยเข้ามาแล้วสัมผัสหรือดู ชัยภูมิมงคลได้อย่างถูกต้องตามหลักของหัวใจของพระแม่ธรณีแล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมไปที่ไหนก็ตามที่ไปดูเรื่องฮวงจุ้ยหรือทำพิธีกรรมอะไรต่างๆผมก็จะเอามือนี่นะครับไปหยิบแผ่นดิน
อืม
ดิบผงดินธุลีอ่ะ
ครับครับ
แล้วก็โปรยใส่ที่ศีรษะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันเป็นการยอมรับเคารพนับถือนอบน้อม
อืม ฮะ ครับ
กับเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีที่ตรงนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าพื้นดินทุกอย่างสกปรก
ครับ ครับ เป็นของต่ำ
เป็นของต่ำแต่สำหรับผมแล้วเมื่อผมเข้ามาทำหน้าที่เหล่าเหล่านี้เราต้องยอมเคารพนับถือด้วยกายและใจและจิตวิญญาณ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าต่ำสุดผมกลับมองเป็นสิ่งที่สูงที่สุด
ซึ่งท่านก็จะเปิดให้เรา
และ เขาก็จะเปิดทางให้เราว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างก็จะพูดออกไปตรง อย่างที่ท่านต้องการสื่อสารกับเรา
ซึ่งตรงมากแสดงว่าอันนี้ครับเริ่มจะล้วงของอาจารย์อีกแล้ว <laughs> แสดงว่านี่ญาณพระแม่ธรณีฝากสิ่งสื่อสารให้อาจารย์กับพี่เจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเรามีความเชื่ออย่างนั้นเพราะเราเคารพท่าน
อ่า ครับ
เราเราก็จะสื่อถึงท่านได้ท่านก็จะบอกอะไรบางอย่างกับเราได้อย่างที่บอกผมอย่างที่จากองศาแรกที่ผมสัมผัสได้ที่กราฟบอกบ้านหลังต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องของนักธุรกิจใหญ่การ
ครับ ครับ
การประมูลการอะไรต่างๆนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราชการเขาก็ทำด้านนี้อยู่
ครับ อืมอ่ะพออาจารย์มาดูข้างในองศา
เห็นไหม
บ่งบอกอะไรบ้างครับอาจารย์
หลักๆของการดูชัยภูมิมงคลของผมเนี่ยหลักๆเลยนะครับผมจะดูอันดับแรกคือเรื่องของห้องนอนใหญ่
โอเค
แล้วก็จุดตั้งห้องพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือสำคัญสำคัญที่สุด
โอเค อ่า ครับ
รองลงมาก็อาจจะมาดูเรื่องของห้องครัวเรื่องของห้องทั่วๆไปตามความสบายใจของแต่ละคนว่าเออเขามีห้องนอนอยู่สี่ห้องจะให้ลูกนอนห้องไหนอย่างเงี้ยก็จะแยกย่อยแต่ละห้องตามดวงของคนแต่ละคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
อ่ะ ครับ โอเค อาจารย์ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปดูห้องที่สำคัญที่สุดห้องนอนใหญ่ข้างบนโอเคครับ
ครับห้องนอนใหญ่ Master Bedroom
โอโถงมาก
นี่คือห้องนอนใหญ่ Master Bedroom นะครับ
นี่คือห้องนอนใหญ่ครับ
อย่างที่บอกกราฟไปว่าจุดที่ผมเห็นจุดเรื่องของห้องนอนใหญ่เนื่องจากว่าจุดข้างล่างเนี่ยเป็นจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่องศา
ครับ
เก้าสิบเก้า หรือหนึ่งร้อย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นจุดเนี้ยก็เช่นเดียวกันเห็นไหมพอผมมายืนตรงนี้ปุ๊บมันก็เป็นจุดองศาที่ผมบอกเลยประมาณ
ครับ
เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย
ครับ
ก็จะวนอยู่ประมาณนี้เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ครับ ฮะ
ฉะนั้นจุดเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดในบ้าน
ครับ
นะครับ
จุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เวลานอนนะครับก็ควรหันหัวหันหัวไปทางนี้
ครับ
หันเท้าไปทางนู้น
ครับ
นะครับก็ถือว่าบ้านหลังนี้ถือว่าจุดจุดห้องนอนใหญ่เป็นจุดที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
ดีมาก
มันหายากไหม
คือ
ทำเล
อาจารย์
คำว่าจุดสมบูรณ์จุดสมบูรณ์
ทองเลยใช่ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในตัวเลขเนี่ยค่าตัวเลขเนี่ยมันเท่ากับว่าเขาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
โห
ดวงของพี่เขาเนี่ยต้องบอกว่ามาจากมาจากศูนย์
อืม
แต่ตอนนี้หนึ่งร้อยแล้ว
โห
แสดงว่าเขามาจากการทำมาหากินที่เหน็ดเหนื่อยทั้งชีวิต
ครับ ครับ
ยากจนมาก่อนลำบากมาก่อนแต่มาปัจจุบันนี้คือหนึ่งร้อยคือสบายมาก
ครับ ครับ อ่าแล้วอีกถึงอีกอันหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าถ้าพี่เขาอยากจะขายได้ รวมทั้งผู้ที่ซื้อแล้วมาอยู่ใหม่เนี่ย จะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เนี่ยควรตั้งไงหันออกไปทางไหน
อ่ะสองประเด็นก่อนหนึ่ง
ครับ
สำหรับคนที่เข้ามาอยู่ห้องนี้เนื่องจากเป็นห้องนอนก็ไม่แนะนำให้ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แต่แนะนำให้นอน
อ๋อ
เพราะมันเป็นห้องที่ทำให้คุณ
พักผ่อน
อยู่แล้วจะเจริญรุ่งเรือง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ชีวิตสมบูรณ์มากแต่ถ้าจะขายแน่นอนครับเขาจะต้องเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวาง
ครับ ครับ ครับ
ณจุดตรงนี้
ครับ
จุดตรงนี้นะครับตรงผ้าม่านตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยที่นะครับหันหน้านะครับหันหน้าไปทางนี้ไปดูแปลกๆหน่อยนะในในศาสตร์ของผมหันหน้าไปทางนี้นะ
ครับ ครับ
เพื่อให้ดึงดูดในเรื่องของคนที่สนใจหรือคนที่มีทรัพย์เข้ามามาซื้อเรื่องของบ้านหลังนี้
ครับ ครับ
นะครับ
กราฟเห็นอีกมุมหนึ่งครับอาจารย์ดูตรงนั้น
ครับ
มุมเนี้ยสมมุติว่าถ้าใครชอบปฏิบัติธรรมสวดมนต์
อ่า ครับ
แล้วมันเป็นมุมที่ทำองศากับศาลพระภูมิที่อาจารย์บอก
ใช่ครับ
มุมเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้เราสามารถทำเป็นห้องพระได้ไหมครับ
อ่ะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเป็นทิศตะวันออกนะฮะร้อยองศาห้องนี้สามารถกั้นเล็กๆเป็นห้องพระได้เลยครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ก็จะส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงแล้วก็ความประสบความสำเร็จแล้วก็จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องของการปฏิบัติธรรมที่ดีมากขึ้นเพราะมันเท่ากับองศาร้อยตะวันออกพอดี
อืม ครับ
ก็ถือว่าดี
ครับ
ดังนั้นนะครับพี่ก็สามารถเอาท้าวเวสสุวรรณมาวางจุดนี้ก็ได้
ก็ได้ แล้วหันหน้าไปทางนู้น
ถูกต้องครับก็ได้สองจุด
ครับ อาจารย์คำว่าองศาร้อยเนี่ยแต่ละบ้านมันต่างกันเนาะ มันหายากไหมครับ
บางบ้านก็ไม่เจอ
โอ้จริงเหรอ
หรือไปเจอไปเจอในห้องในทิศทางที่ไม่ดีเช่นห้องน้ำห้องส้วม
อ๋อซึ่งแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ห้องครัว เราคงไม่ไปนอนในห้องพวกนั้น
อ๋ออ๋อ
นั่นก็แล้วแต่บุญบารมีของเขา
โหนี่คือแสดงว่าทั้งบารมีเจ้าของเก่าแล้ว
คือคือบ้านหลังเนี้ยต่อให้ซื้อมึนๆงงๆก็มีตังค์ซื้ออะ
ผู้มีบารมีเท่านั้น โอ้
แล้วก็ไม่ได้ลำบาก
ฮะ
แต่แค่รู้สึกแบกเท่านั้นเองอยากจะขาย
ครับครับ
นะครับเพราะเขาซื้อมาตอนนี้เขาสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
โหฟังแล้วอยากได้อ่ะอาจารย์ <laughs> วางเงินเลยไหมอ่ะทีนี้ อีกสองห้อง
ครับ
ห้องนี้องศาที่เท่าไหร่หมายความว่ายังไงใครอยู่แล้วจะดีครับอาจารย์
จริงๆพอดูจากทิศเนี่ยมันก็ตรงสามร้อยมันแหละเพราะว่าตัวบ้านมันคือตัวคู่ขนานกัน
อ่า ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเอ่อองศาร้อยของเขาเนี่ยมันจะเริ่มเบี่ยงออกแล้วครับเห็นไหม
โอ้ยอาจารย์ทำไมแบบ
มันจะเริ่มเบี่ยงออกแล้ว
พี่ครับ ทำเลดีมากพี่
องศาร้อยเนี่ยมันจะเริ่มเบี่ยงออกแล้วเห็นไหม
ทำเลดีมาก มันหาไม่ได้ง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะ
มันจะเริ่มเบี่ยงออก นั่นก็หมายความว่าที่กราฟถามผมว่าเอ๊ะอย่างบ้านหลังติดกันเนี่ยองศาร้อยบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนอนบัสบัสเซบัส
ฮะ ครับ
master bedroom ก็ได้
ครับ
มันอาจจะไปอยู่ตรงห้องห้องครัวห้องนั่งเล่นก็ได้เห็นไหมเพราะพาดผ่านเส้นตัวทางนู้นเฉียงไปทางด้านนู้นใช่ไหม
ครับ ครับ ฮะ
ฉะนั้นห้องนี้พอองศาร้อยมันได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วย
ครับ
พูดถึงพลังก็จะถูกลดทอนลงไป
อ่าครับครับ
บ้านนี้ก็เหมาะกับลูกกับบริวาร
ลูก อ่า
ที่เป็น
ลูกหลานอ่าครับญาติ
ญาติพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้
ครับ
มันไม่ใช่ของเจ้าของบ้าน
ครับ ครับ
ก็ถือว่าดีแต่เวลาหันหัวก็อย่าหันหัวไปทางนู้นนะ
ครับ ครับ
ต้อง หันหัวไปทางนี้
อืม
อันนั้นก็อาจจะมีอาจจะบางตำราบอกว่าหันหัวทางนี้เปิดประตูมาจะชนหรือเปล่าทางแก้ก็หาอะไรกั้นเท่านั้นเองไม่ได้ยาก
ฮะ อ่า เอา partition สวยๆอืมครับ
ใช่ ก็จะเป็นส่วนตัวพอสมควร
ครับ
ก็ถือว่าเป็นองศาร้อยห้องนี้ก็ดี
อันนี้ลูกและบริวารแล้วห้องนี้ล่ะครับอาจารย์อันนี้ห้องเล็กสุด
เห็นไหมฮะพอพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าองศาร้อยมันเริ่มแบบไม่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 มีมีอยู่ครับแต่ว่ามันจะเริ่มน้อยลงนะมันจะเริ่มน้อยลงเห็นไหมฮะ
ไม่มีละ ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นพอเวลาที่เราเจอองศาร้อยแบบนี้ปุ๊บบริเวณที่นอนเนี่ยเราควรจะนอนตรงนี้ แต่เป็นไปไม่ได้เลยเห็นไหม
อ่า
ที่เมื่อกี้ทีมงานถามผมว่าอาจารย์องศาร้อยมันหายากไหมยาก
ครับ ครับ ครับ
พอเมื่อเส้นองศาร้อยมันพาดผ่านมาตรงนี้เมื่อคุณนอนตรงองศาร้อยคุณจะได้รับพลังแกนโลกที่บริบูรณ์
อ่า
คนที่นอนองศาร้อยก็จะร่ำรวยสติปัญญาดีมีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
แต่พออย่างเงี้ยเรานอนตรงนี้ไม่ได้ละเพราะ
ครับ
ประตูชนหัวนอนเห็นไหมฮะดังนั้นพอสังเกตนะฮะ
ครับ
พลิกมันก็จะคับแล้วว่างั้นเราก็ต้องหันหัวนอนทางนี้อ่ะเราก็จะมาดูวัดว่าองศาร้อยเป็นยังไงเห็นไหมมันจะเหลือแค่เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
เจ็ดสิบแปดไม่ใช่องศาร้อยละ
เป็นแก๊ปถ้าเกิดสมาชิกในครอบครัวมีแก๊ปจะเอาไว้เก็บของ
เออเก็บของก็ได้เป็นห้องนั่งเล่นก็ได้เป็นห้องเอ่อเรียกอะไรรับแขกก็ได้นะครับ
ที่แขกจะมาชั่วคราว
เอาอย่างนี้ถ้าสมมติคุณพี่เขามีลูกสองคน
อ่ะใคร
ถ้าใครนอนห้องนู้น จะฉลาดเรียนเก่ง ประสบความสำเร็จนอนห้องนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะแต่ไม่สู้ห้องนู้นเออเข้าใจไหมฮะ
อื ม ครับ
มันก็จะมีเรื่ององศาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่มาอยู่อาศัย
ครับ ครับอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยลูกอ่ะก็ต้องรักทุกคนอยากให้เก่งฉลาดทุกคนนะถ้าเกิดว่าอ่ะคนที่จะมาอยู่ห้องนี้ต้องแก้เคล็ดหรือว่าต้องเสริมต้องปรับยังไงที่จะให้ได้พลังแกนโลกเทียบเท่ากับที่องศาดีบ้างครับ
ครับ ในเบื้องต้นคือต้องบอกว่าต้องดูนิสัยของลูก
อ่า
ถ้าเรารู้ลูกอยู่ว่าถ้าลูกคนไหนเรียนเก่งเนี่ยส่งเสริมให้นอนห้องนู้นเลย
ครับ
เพราะเขาจะยิ่งเก่งและเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ลูกคนไหนที่เอ่ออ่ะทางนู้นเรียนหมอได้แต่อีกคนนึงเรียนสายศิลป์อย่างเงี้ยอ่ะอยู่ห้องนี้ได้เขาจะสบายๆไม่กดดันมาก
ครับ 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 อืม ครับ
นึกออกไหมฮะเขาก็จะเขาก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันแหละ
ครับ ก็คือให้ให้เหมาะกับ
ตามดวงของวันเดือนปีเกิดของลูกนะครับเราก็จะมาดูว่าห้องนี้เหมาะกับใครที่สุด
ดวงของลูก อืม โอเคเคลียร์แล้วนะครับไปดูข้างล่างกันครับอาจารย์
ใช่ ได้ครับ
อ่ะเรากลับลงมาชั้นล่างอีกครั้งหนึ่งก่อนจะไปห้องครัวกับห้องน้ำและห้องบริวาร
ครับ ครับ
ห้องเนี้ยเป็นห้องข้างล่างถ้าเป็นกราฟนะถ้ากราฟมาซื้อต่อแล้วเขาจัดสรรได้แบบเนี้ย
ครับ
ห้องเนี้ยกราฟจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอยู่
ครับ
เพราะว่ามันไม่ต้องเดินขึ้นข้างบน save ข้อเข่า
อืม
ควรใช้ทำอะไรครับห้องนี้ถ้าตามองศา
ห้องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับพอมาจับองศาแล้วเอาเข้าจริงเนี่ยมันแทบจะ
มันไม่ดีเนาะ
มันจะไม่ถึงองศาที่ดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ถามว่าคุณตาคุณตาอยู่คุณอยู่ได้ไหมอยู่ได้ก็อยู่แบบเอ่อสบายๆระดับหนึ่งแต่ก็ในมุมของการเจ็บป่วยก็อาจจะเหมือนกับ
ครับ โอ้จริงเหรอ
เป็นเรื่องของการอยู่แบบตอนแก่ๆอะไรเงี้ยก็เป็นห้องเหมือนปฐมพยาบาลการดูแลคนแก่ไป
ฮะ ถ้าเอาคนสุขภาพแข็งแรงไม่ดีมาอยู่ก็จะเป็นเหมือนแช่งไหมครับ
ก็จะไม่ค่อยดีฉะนั้นห้องนี้ก็จะบอกว่าถ้าส่วนตัวนะในความเห็นของผมเนี่ยคืออาจจะเป็นห้องทำงานห้องพักผ่อนนะครับแต่อาจจะปรับมุมหัน ตู้เนี่ยอาจจะ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องปรับมุมนั่งทำงานตรงนี้แล้วหันออกทางหน้าบ้าน ซึ่งเป็นทิศเหนือก็จะสามารถดึงดูดในเรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จการเงินที่ดีได้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วถ้ากราฟจะทุบเป็นโถงแหมพูดเหมือนตัวเองจะซื้อนะ <laughs> แล้วถ้ากราฟจะทุบเป็นโถง
องศาก็จะเปลี่ยนไปทันทีก็จะกลายเป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานไงที่ผมบอก
อ๋อจริงเหรอฮะ ฮะ
ว่าพื้นที่ตรงนี้คือแนะนำว่าถ้าไม่มีคนแก่อยู่ก็ห้องนั่งเล่นห้องทำงาน
อ๋อ
นะครับ
ครับอ่ะงั้นไปดูห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ ห้อง บริวาร อาจารย์ห้องครัวเป็นยังไงบ้างครับ
คือในหลักของฮวงจุ้ยจีนนะฮะเขาบอกว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเตาไฟก็คือมีการนับถือเทพเจ้าเตาไฟมาก
เราไฟ ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยครัวฝรั่งครัวไทยจะอยู่แยกกันอย่างห้องเนี้ยห้องครัวไทย
ครับ ครับ
ผมวางเรื่องของตัวเข็มทิศไว้เนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นอยู่ในทิศสองสองหก
ครับ
นะครับซึ่งเป็นทิศตะวันตกฉะนั้นก็จะถามว่าครัวนี้ได้ใช้ประโยชน์ไหมไม่ได้แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
เออ
ใช้น้อยมากนะครับเพราะเป็นเลขที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับ
แต่แต่ถ้าเกิดว่าคนมาซื้อแล้วจะอยู่เนี่ยก็คือวิธีแก้เคล็ดเนี่ยจะพยายามใช้บ่อยๆมันจะดีขึ้นไหมครับ
เออไม่เกี่ยวครับผมเชื่อว่าคนต่อให้คนที่เข้ามาอยู่นะห้องนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการทำครัว
จะเป็นคนไม่ชอบทำครัวทีนี้มาดูอีกห้องห้องบริวารห้องแม่บ้าน
อาจจะหุงนี่ก็แม่บ้าน อ่าล็อกไว้ไม่เป็นไร
ห้องแม่บ้านล็อก
อ่าไม่เป็นไรดูจากประตูก็ได้ครับ
โอเค
นี่เห็นไหมมันเป็นเรื่องแปลกนะครับเวลาที่เราดูห้องแม่บ้านเห็นไหม
ครับ
เมื่อเราหันหน้าประตูออกไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นทิศใต้ทิศใต้มันก็บอกอยู่แล้วคือต่ำกว่าเรา
ครับ อ่า
ใต้กว่าเราและจุดนี้ก็ถ้ามีแม่บ้านอะไรมาอยู่ก็อยู่ยาวๆแล้วก็จะเป็นบริวารที่ควบคุมง่ายบังคับง่ายดูแลง่ายเชื่อเชื่อฟังง่ายซื่อสัตย์ได้อยู่ในโอวาท
อืม อยู่ในโอวาท อืม
ก็ถือว่าเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่อยู่อาศัยนะครับ
เหมาะสมแล้ว
ใช่นะครับไม่ได้เสียหายอะไร
กัฟสนสงสัยอีกห้องหนึ่งและสนใจแล้วคนจะให้ความสำคัญน้อย
ครับ
ห้องน้ำอยากรู้องศาจังเลย
ห้องน้ำ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ตามหลักชัยภูมิมงคลเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมีความสำคัญหรือว่าให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหน
ห้องน้ำถ้าหลักที่สำคัญที่สุดนะอย่าให้ห้องน้ำข้างบนสมมติเรานอนห้องข้างล่างอย่างเงี้ยอย่าให้ห้องห้องน้ำข้างบนหรือโถส้วมเนี่ยมาทับกับตัวเราเตียงเราที่อยู่ข้างล่างหรือถ้าเกิดคุณวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ข้างล่างพยายามเลี่ยงจากบริเวณที่มีโถข้างบนแล้วทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
มันจะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงแล้วมีแต่เรื่องที่เฮงซวยเข้ามาในบ้านเพราะมันเหมือนเอาสิ่งสกปรก
อืม เอาสิ่งโสโครกอ่ะสิ่ง
ไว้บนหัวตลอดเวลา
ปฏิกูลโอเค
มันก็จะเป็นเรื่องที่นำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต
ครับ
แต่หลักของการทำห้องน้ำมันต้องบอกว่าบางทีมันเป็นเรื่องแปลนการวางแปลนที่ค่อนข้างยุ่งยาก
ครับ
นะครับแต่สำคัญอย่างอย่างที่เนี้ยต้องบอกว่าห้องน้ำตรงเนี้ยดันมาอยู่ตรงประตูข้าง
ครับ
ประตูด้านข้างไม่ใช่ประตูใหญ่
ครับ อ่า
แล้วประตูก็เกือบแทบจะถึงจะไม่ชนกันก็ตามนะแต่ก็บ่งบอกว่าเป็นห้องน้ำฉะนั้นเมื่อจะมาอยู่ห้องนี้จริงๆหรือว่าอยู่บ้านหลังนี้จริงๆสิ่งที่แนะนำและแก้ไขนะไม่ต้องทุบห้องน้ำนะแต่พยายามอย่าใช้ประตูนี้
อ่าแต่มันก็ทะลุกัน อื ม
ปิดไปเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะส้วมอยู่หน้าบ้าน
อืม
เป็นสิ่งที่คนไทยถือมาก
ถือมากแล้วถ้าใช้บูลลี่แบบนี้นะครับกัน
ไม่พอครับ
ต้องปิดเลย
คืออันเนี้ยอย่าใช้ประตู
ครับ
มันก็หมายความว่าแทนที่เราเข้าบ้านนะ
คือเลี่ยงใช้ประตูนี้เลย
ไม่ควรใช้เลยครับ
อ่า
เพราะแทนที่เราเข้าบ้านเจออะไรที่มันสบายๆกลับมาบ้านเรามาเจอส้วม
อ่า เจอห้องน้ำอืม
สิ่งที่ไม่ดีเลย
ครับ
ไม่เป็นมงคล
ครับ
นะครับฉะนั้นจุดที่เสียของบ้านหลังนี้ก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวแต่แก้ง่ายมากที่บอกไปว่าประตูนี้ห้ามใช้หรือปิดตายก็จบละ
จุดเดียว อืม อืมอ่ะอาจารย์แย้งนะแย้งแทนคนที่อาจจะไม่เชื่อ
ครับ
ถ้าส้วมมันอยู่หน้าบ้านไม่ดีเนี่ยแต่ถ้าเข้าโรงแรมเนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บส้วมอยู่ขวามือเลยนะ
อืม อีกอย่างหนึ่งนะที่จะที่จะต้องฟังเอ่อที่ต้องคิดแล้วก็ฟังแล้วก็ไต่ตรองนิดหนึ่งว่าชัยภูมิมงคลกับบ้านคือเราอยู่ประจำทุกวัน
ฮะ
มันต้องทำสิ่งเหล่านั้นให้เหมือนกับกราฟอยู่ในบ้านเนี่ยมีความสุขทุกวันดีทุกวันฉะนั้นการวางผังเรื่องของห้องน้ำมันเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ
เปิดเข้ามาเจอส้วมเจอส้วมทุกวันกราฟก็คงสุขภาพไม่ดีสุขภาพจิตคงไม่ดีแต่โรงแรมที่พักเราพักแค่ชั่วคราว
อืมอืมครับ เราไปชั่วคราวครับ
เราจะไม่สนใจเลยว่าโอ้ทิศต้องทิศร้อยไหม
อ่า
ห้องน้ำต้องอยู่ที่จุดดีหรือเปล่า
เพราะว่าเรานอนคืนสองคืน
มันชั่วคราวจึงไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้น
อืม เข้าใจแล้ว
นะครับไม่งั้นถ้าเกิดคุณจะไปนอนที่ไหนปุ๊บห้องน้ำอยู่หัวนอนคุณไม่เอาไม่มีที่นอนพอดี
ไม่มีที่นอน
อ่า
ครับ อาจารย์
ครับ
ถ้ากราฟมีเงินกราฟวางเลยนะบ้านหลังเนี้ย ทำเลร้อยองศาแบบโหแบบทำเลทองมากอ่ะ
จุดนอนดีมากครับจุดตั้งพระดีมาก
มากจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมาก
ใช่
สำหรับชัยภูมิมงคลแล้วก็บ้านเลขที่เลขศาสตร์ที่มาดูวันนี้เต็มสิบอาจารย์ให้เท่าไหร่กับบ้านหลังนี้
ครับ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่บอกว่ามีจุดเสียในเรื่องของประตูที่มันไปเปิดประตูเล็ก เรียกว่าทางออกเล็กแล้วกันเนาะ
ครับ
ประตูเล็กเนี่ยมันไปติดกับห้องน้ำแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
แต่ที่ขาดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไปดูจากวันเดือนปีเกิดของคนที่เข้ามาด้วย
คนที่จะมาซื้อ
ว่าส่งเสริมกันหรือเปล่านะครับ
ครับ
ฉะนั้นใครที่เป็นผู้โชคดีที่ซื้อบ้านหลังเนี้ย เดี๋ยวผมมาดูให้อีกทีหนึ่ง
โอ้โห ดูให้ฟรีเลยเอางี้ย้ำอีกทีหนึ่ง เราไม่พูดถึงเจ้าของบ้านเดิมแล้วนะ
ครับ
คนที่ซื้อและจะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยอิทธิพลของเลขศาสตร์ด้วยอิทธิพลของชัยภูมิมงคลจะส่งเสริมดวงให้เป็นยังไงบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังตั้งต้นทำธุรกิจหรืออะไรบางอย่างอยู่ แล้วยังอยู่ในภาวะที่เริ่มเพิ่งเริ่มมั่นคง
ครับ
บ้านหลังนี้จะส่งเสริมให้กิจการของคุณเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงยาวนาน
อืม
โดยเฉพาะธุรกิจที่ไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศหรือการสัมปทานกับรัฐราชการพวกนักการเมืองอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
องค์กรใหญ่ๆ
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะเป็นทิศทางที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยกำลังด้วยเลขของบ้านหลังนี้
โห
แล้วก็ชัยภูมิมงคลของบ้านหลังนี้
โห
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าของบ้านที่ซื้อหลังเนี้ยทุกวันนี้ก็หมายความว่าใช้เงินต่อเงินธุรกิจสบายๆ
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แสดงว่าพี่เขามั่นคงยาวนานมากแล้วเป็นสิบสิบปี
อืม บ้านเนี้ยนะครับเจ้าของบ้านจะขายในราคา สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
ครับ
จากเดิมนะโครงการที่ตั้งไว้
ที่โครงการขาย
ยี่สิบสี่ ล้านบาท
อืม
ลดไป สี่ล้านห้าแสนบาท
อือหือ
คุ้มไหมกับคนที่จะมาซื้อกับองศาร้อยองศาที่เป็นทำเลทองโกลเด้นพอยต์ทั้งสองที่เนี่ย
ก็อย่างที่บอกไปอะครับว่าคนที่ซื้อบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย แค่ซื้อแล้วได้กำไรสี่ล้านห้า
อ่า เนาะ
มันเป็นเรื่องที่ <laughs> ก็ถือว่าบ้านส่งเสริมคุณแล้วกันนะฮะ แต่ที่สำคัญผมย้ำอีกทีนะครับว่าด้วยตัวเลขของบ้านและด้วยองศาที่เป็นชัยภูมิมงคลของหลักพรหมยานพยากรณ์เนี่ย
อ่า ครับ
ที่องศาร้อยแล้วเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงจุด master bedroom เนี่ยมันไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะร้อยหลังอาจจะมีแค่ห้าหกหลัง
อืม อืม
ผมถือว่าบ้านหลังนี้ให้คุณในเรื่องของคนที่จะทำธุรกิจและประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืนยาวนาน
อืม
นะครับ
อ่ะใครอยากซื้อบ้านหลังนี้นะโดยเฉพาะแฟนเพจของใครไม่เชื่อกูเชื่อ ติดต่อมาทางเราเลยนะ
ใช่ครับ
ติดต่อมาทางช่องทางติดต่อใครไม่เชื่อกูเชื่อเลยถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้อาจารย์พรหมยานจะมาดูสมพงษ์วันเดือนปีเกิดและชัยภูมิมงคลให้ฟรีอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เออเอาอย่างนี้เลยสนุกกับอาจารย์ทำไปบ่อยได้ไหมคอนเทนต์แบบเนี้ย
ได้แต่เหนื่อย
เนาะท้าทายดูดู challenge กันดีแต่เหนื่อยมากโอเควันนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับของแฟนเพจที่ให้กราฟกับอาจารย์พรหมยานออกมาเอาดอดูเลขบ้านดูชัยภูมิมงคลใคร
ครับ
ที่มีบ้านแล้วมีปัญหาอยู่ไม่สุขเจ็บป่วยทำธุรกิจติดขัดอยากให้กราฟกับอาจารย์พรหมยานไปเยี่ยมบ้านและไปดูให้แบบนี้ติดต่อเข้ามาเลยถ้าบ้านของคุณเข้าตาเราสองคน
ครับ
ไปหาถึงที่
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับพบกับใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกวันที่
สิบ ยี่สิบ สามสิบ
ของเดือนนะครับแล้วก็ไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่ม
ถึงสองทุ่มตรงโดยประมาณ
โอเคซึ่งถ้าสนุกก็อาจจะยาวกว่านั้น
ครับ ยาว
<laughs> วันนี้ครับกับอาจารย์พรหมยานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
สิ่งที่น่าชื่นใจนะครับก็คือพี่เกดเจ้าของบ้านเป็นแฟนข่าวใครไม่เชื่อกูเชื่อด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> บังเอิญมากค่ะ
บังเอิญมาก เป็นไงบ้างครับที่อาจารย์ถ่ายมา
ตรงหมดเลยค่ะ ได้ได้ยินอยู่
ตรงหมดเอาเอาแบบไม่เกรงใจนะ
ได้ยินอยู่ไกลๆก็ เอ๊ะเขารู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าเราจะขายบ้านสามหลัง รู้ได้ยังไงว่าเรามาจากศูนย์
เหรอ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ พี่ไม่ได้รวยมาก่อนนะคะ
ศูนย์เลยเหรอพี่
อาหารแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านเนี้ย ก็ตรงค่ะ อันนี้เราฟังอยู่ห่างๆ
อืม
เออ ก็ยังคิดว่าใช่ ใช่ ใช่หมดแหละค่ะที่พูดอยู่
ตกใจไหมครับเพราะว่าพี่พี่เกดกับอาจารย์ไม่ได้คุยกันมาก่อนเลย
ตกใจว่าไม่รู้ได้ยังไง
อ๋อ
มีลูกสองคนเงี้ย ก็รู้ได้ยังไง
ฮะ
<laughs> ตรงค่ะ ตรงตรงตรง
ใครไม่เชื่อ
กูเชื่อนะ <laughs> งานนี้
<laughs>
ขอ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 อีกหนึ่งคำถาม
โอเค
แล้วจริงหรือเปล่าที่ซื้อแบบงงๆ
โอเค
ซื้อแบบงงๆจริง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ได้ละ
ค่ะจริงจริงอ่ะ
ใจเย็นพี่ครับถาม
อ่ะสี่สามสองไปครับ
แล้วจริงไหมครับพี่เกดที่ซื้อแบบงงๆ
จริงค่ะจริง ตอนแรกเข้ามาดูบ้านก็ไม่คิดจะซื้อค่ะ ก็มาซื้อก็ก็มาดู มาวันเดียวก็คือดูเลย แล้วก็ซื้อเลย ซื้อเงินสดเลย
ใครไม่เชื่อ
ใครไม่เชื่อ
<laughs> กูเชื่อเลยงานเนี้ย
<laughs>